สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆเจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่าน ไม่ใช่เงินของผม และจงอย่าเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ ทุกคำพูดที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐานประกอบการตัดสินใจลงทุนได้แต่อย่างใด เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้นะครับ ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ LUNC Classic นะครับ หรือ Luna Classic เรานะครับ เป็นไงบ้างครับ ราคากระอักกระอ่วนท้องกันไหมครับ ผมว่าราคาแบบนี้มันเป็นราคาที่ให้ใครหลายคนน่ะท้อใจนะครับ ท้อใจนะก็คงจะขายทิ้ง หรือจะถือต่อนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเหลือไม่เท่าเก่านะครับ ยิ่งนับวันนะยิ่งนับวันนับวันก็จะเหลือไม่เท่าเก่านะครับ กับสมาชิกที่ถือเหรียญ LUNC นะครับ หรือว่าแฟน LUNC Thailand LUNC Classic นะครับ แม้จะเป็นแฟนช่องแล้วนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเกิดความท้อกันหลายๆท่านนะครับ ผมคิดว่าเป็นความท้อในหัวใจนะครับ ที่มันเกาะกินและกัดกินนะครับ เหมือนเป็นการคัดลอสของคนเรานะครับว่าใครจะอยู่กับเหรียญนี้ได้นานที่สุดนะครับ อยู่ได้นานสุดก็คือผู้ชนะนะครับ ใครที่ท้อและถอดใจออกไปก็คือเป็นได้แค่ผู้แพ้นะครับ ตั้งปณิธานไว้ว่าเราอยากจะให้มันถึงที่50ตังค์ที่10ตังค์ที่1บาทนะครับ แต่ถ้าเราทิ้งกลางคันทั้งที่ระยะทางในการเดินทางมาเนี่ย ถ้านับกันแบบไม่ลำเอียงครับ ก็อยู่ประมาณ1เดือน เข้าเดือนที่2นะครับ ก็ประมาณเข้าเดือนที่2ยังไม่ได้เดือนที่3เลยนะครับ หลายท่านอาจจะมองว่ามันยาวนานนะ ผมว่ามันเพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี้เองนะครับ จากการล่มสลายนะครับ สำหรับมูลค่าที่เราจะได้มานะครับ หลังจากที่เหรียญดีดขึ้นไปที่50ตังค์ได้นะครับ ผมว่ามันต้องใช้เวลานะครับ มันไม่ได้ใช้เวลาแค่ข้ามคืนเหมือนตอนลงนะครับ ตอนขึ้นเนี่ยจะยากมากที่สุดแล้วนะครับ ทุกเหรียญนะครับในการไต่ราคาขึ้นจะยากมากนะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นได้ภายในข้ามคืนเหมือนตอนที่ราคาตกภายในช่วงข้ามคืนนะครับ ความท้อของคนเนี่ยผมคิดว่านะ ช่วงที่แบบไฟลุกโชนเลยก็คือ15วันแรกที่ตัดสินใจว่าจะซื้อและครอบครองและถือเหรียญนะครับ หลังจาก15วันไปแล้วเริ่ม ไฟเริ่มจอยนะครับ พอเข้าวันที่ 20 เริ่มลังเล ทำไมมันนานอย่างนี้ เมื่อไหร่มันจะถึงนะครับ และพอเข้าระยะเวลาเดือนที่ 2 นะครับ ตอนนี้เริ่มหมดกำลังใจ เริ่มเซ็ง เริ่มไม่อยากดู เริ่มไม่ติดตามข่าวสาร เริ่มแบบ มันจะไปยังไง มันจะเป็นยังไง เงินที่ลงไปแล้วเมื่อไหร่มันจะได้กลับนะครับ เนี่ยครับ พอเข้าเดือนที่ 3 นะครับ เดือนที่ 3 ของคนเราจะเกิดความท้อแท้และเหนื่อยใจแบบสุดๆนะครับ ถ้าราคายังอยู่ขนาดนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเดือนที่ 4 จะเป็นเดือนที่สิ้นหวังแล้วนะครับ สิ้นหวังว่าที่ลงไปมันคงไม่งอกเงยขึ้นมาแถมขาดทุนและติดลบนะครับ เดือนที่ 4 เนี่ยจะเป็นเดือนที่ฝันร้ายที่สุดนะครับ เริ่มถอดใจนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมก็เคยเกิดขึ้นนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเคยเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ เป็นคนที่ใจร้อนนะครับ หวังว่าลงทุนวันนี้อาทิตย์หน้าได้เงินหรูเท่สบาย smart แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ผมเคยมีอารมณ์ที่ว่าแบบอยากได้สิ่งใดก็ต้องให้ได้จริงๆครับ ถ้าไม่ได้จะนอนไม่หลับจะคิดมากสารพัดสารเพนะครับ จนวันหนึ่งอ่ะมันถึงที่สุดนะครับ ความรู้สึกนะก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ผมจะใช้วิธีคิดว่าสิ่งไหนที่เป็นของผม ไม่ว่านานแค่ไหนมันจะมาเป็นของผม ต่อให้ผมไขว่คว้าอยากได้ขนาดไหน ถ้ามันไม่ใช่ของผม มันก็ไม่มีทางมาเป็นของผม แต่ถ้าสิ่งใดที่เป็นของผม เพียงแค่ผมเอื้อมไว้เพียงเล็กน้อย วันหนึ่งมันจะกลายมาเป็นของผมนะครับ อันนี้คือหลักขออภัย คือหลักการคิดของผมนะ ผมจะคิดแบบนี้นะครับ ก็อย่างกับเหรียญลูน่าคลาสสิกก็เช่นกันนะครับ อย่างเหรียญลูน่าคลาสสิกก็โอ้โห100 ล้านเหรียญนะครับ นี่เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับ ซื้อจะๆเลยนะครับ100 ล้านเหรียญ เห็นกันแล้วนะครับ ก็ไลน์กลุ่มผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ทุกคลิปนะครับ เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ เป็นแบบ Open Chat นะครับ ก็สนุกสนานดีนะครับ ก็มันจะเข้าเดือนที่ 4 จะเป็นเดือนแห่งการสิ้นหวังนะครับ แล้วพอเดือนที่ 5 เนี่ย คือยอมทิ้งแล้ว ยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คือไม่เอาแล้ว พอแล้ว สิ่งนี้ที่ลงไปนี่มันไร้ค่าไร้ประโยชน์นะครับ คือไม่เอาแล้ว พอเข้าเดือนที่ 6 นะครับ ถ้าเรายังถือเหรียญลูน่าคลาสสิกและราคายังอยู่อันนี้อยู่นะครับ ถ้าเข้าเดือนที่ 6 นะครับ อันนี้คือเริ่มแบบว่าไม่เห็นอนาคตแล้ว ไม่สนใจแล้ว ทิ้งแล้ว และจะซื้อเหรียญอื่นแล้ว ดีไม่ดีถึงขั้นสาปส่งเหรียญลูน่าคลาสสิกเลยทีเดียวนะครับ และเดือนที่7นะเดือนที่7เนี่ยจะเป็นเดือนแห่งการถูกลืมนะครับถูกลืม คือลืมไปว่าเหรียญเนี้ยเราเคยถือเราเคยใฝ่ฝันมันเราเคยตั้งปณิธานกันไว้ว่าเราจะไปถึง50ตังค์นะครับ ก็จะถูกลืมแล้ว ไม่อยากพูดถึง ฝันทุกอย่างที่ฝันไว้ในช่วงวันนั้นก็จะถูกทิ้งและไม่ได้สนใจใยดี ก็จะไปยึดติดกับสิ่งอื่นๆต่อไปนะครับ และพอเข้าเดือนที่8นะครับถ้าราคายังอยู่อย่างนี้อีกนะครับ ก็คือ ถูกปล่อยแล้วไม่สนใจแล้วไม่ใยดีแล้ว ไม่มองแล้วนะครับ ก็คือเหมือนถูกลืมไปแบบถาวรนะครับพอเข้าเดือนที่9นะครับ เดือนที่9จากการล่มสลายเนี่ยผมคิดว่าช่วงนี้แหละช่วงการเจริญเติบโตที่ดีที่สุดของเหรียญลูน่าคลาสสิก นะ จะเริ่มเติบโตแบบเป็นรูปธรรมนามธรรมนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสิ่งเลวร้ายต่างๆนานาไปนะครับนี่คือคุณแนวคิดของผมนะผมได้บอกว่า50ตังค์เนี่ย ถ้าเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับขึ้นมาที่50ตังค์ได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับ สิ่งที่ผมพูดมาจะไม่เกิดเลย นะครับ มันจะกลายเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดนะครับผมก็เลยทำให้ทำใจร้อยว่าถ้า50ตังค์ภายในสิ้นปีด้วยเหตุการณ์ เปลี่ยนแปลง หลายๆอย่างบนโลกใบนี้นะครับมันไปได้แค่10สตางค์ หรือ17สตางค์นะครับหรือ25สตางค์ ก็ให้ทำแผน2รอไว้นะครับ รอไว้อย่างที่ผมเกริ่นไว้นะครับว่ารอไว้แบบนั้นตอนนี้ผมก็เริ่มเดินเกมแผน2นะครับเพราะ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะขึ้นไปถึง50ตังค์ไหมเพราะว่าตอนนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีปูตินนะครับก็ได้ลงนามเกี่ยวกับเรื่อง การห้ามใช้ บิตคอยน์หรือคริปโต ในการซื้อขายภายในประเทศนะ อันนี้ก็เป็นข่าวที่กระทบ วงการเรา อย่างมากเช่นกันนะครับมันก็เลยทำให้ เหมือนเราพอจะลุกได้ก็ถูกตีซ้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเลยจะทำให้เหรียญทุกเหรียญนะครับมันยืดยาวยืดเยื้อนะครับ แล้วก็ประมาณเดือนกันยานะครับเดือนกันยาถ้าแต่ ยังไม่แน่ใจว่าจะชัดเจนหรือยืนยันไหมว่าอีเธเรียมจะไม่สามารถขุดได้นะครับถ้าอีเธเรียมขุดไม่ได้ ก็ยินดีกับสายเกมด้วยนะครับว่าต่อไปการ์ดจอจะราคาถูกลงนะครับถูกลงนะครับ ก็สามารถครอบครองการ์ดจอกันได้นะครับการ์ดจอถูกลงแรมถูกลงนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก Ethereum ไม่ให้ขุดให้ stake อย่างเดียวนะครับ นี่แหละครับ นี่คือจุดเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นหลายๆคลื่นหลายๆลูกทำให้ตลาดคริปโตโดนซัดแล้วซัดอีกล้มแล้วล้มอีกนะครับสะบักสะบอม ผมว่าปีนี้ไปทั้งปีอะสะบักสะบอมอะยันสิ้นปีอะยันสิ้นปีนี้ถ้าเกิดว่า ยังสะบักสะบอมต่อนะ ประมาณธันวามกรายังสะบักสะบอมอยู่นะ ผมทำใจได้เลยครับ เมษา ปีหน้านะครับ คงพอจะคุกเข่าขึ้นมาได้นะครับ ใช้เวลาเติบโตอีก2ปีเลยล่ะนะครับ ถ้าปีสิ้นปีนี้ยังเป็นสภาพนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าประมาณว่ามันเป็นการสะบักสะบอมของตลาดคริปโตเรา มันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะไม่ใช่ทุกปีประมาณ 3-4 ปีครั้งนะครับ มันจะเป็นแบบเนี้ยนะครับ แล้วด้วยปีนี้มันเกิดสงครามนะครับสงครามแล้วก็ ค่าเงินเฟ้อด้วยอะไรด้วยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบ รุมเร้ามาในคริปโตเรานะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ ตลาดมันซบเซานะครับซบเซา แล้วมาประจวบที่ว่าเหรียญ Luna Classic เนี่ย มันล่มสลาย และทำให้ผู้ที่มีรายได้น้อยอย่างผมอย่างเงี้ยสามารถจะครอบครองเหรียญ Luna Classic ได้เป็นจำนวนมากนะครับ มหาศาล และก็เข้าถึงกับ บุคคลทั่วๆไปที่มีรายได้ไม่มากนะครับ สามารถครอบครองเหรียญได้เป็นจำนวนมากนะครับ ผมว่าเหมือนเป็นปรากฏการณ์ ผู้ที่สามารถครอบครองเหรียญนะครับ ที่ไม่เคยคิดจะเข้าวงการเหรียญก็ โดดเข้ามาเพราะ Luna Classic ก็มีนะครับ ผมคิดว่ามีแน่ๆยังไงก็มีบางคนไม่รู้จักเหรียญคริปโตนะครับ ไม่รู้จัก BTC ไม่รู้จักอะไรต่างๆนะแต่รู้จัก Luna Classic และเข้ามา ถือ Luna Classic เพราะ มันเป็นอะไรที่น่าเสี่ยงและน่าลองน่าวัดใจนะครับ และด้วยมูลค่าที่ถูกและการเข้าถึงที่ง่ายขึ้นสำหรับยุคนี้นะครับ พอ Bitkub เข้ามาปุ๊บมีภาษาไทยทุกอย่างถูกโปรโมทเป็นภาษาไทยทั้งหมดครับ เข้าใจง่าย และซื้อขายเป็นเงินไทยนี่ครับ จุดเนี้ยที่ซื้อขายเป็นเงินไทยนี่แหละครับ ที่มันเลยทำให้ คนที่ไม่เคยรู้เรื่องตลาดคริปโตสามารถเข้ามา ซื้อขายได้ง่าย นะครับ ง่ายง่ายที่สุดแล้วนะครับ ใน Bitkub นี่คือใช้เติมเงินเข้าไปกลายเป็นเงินไทยไปซื้อเหรียญนะครับ ซึ่งมันง่ายนะครับง่ายมากเข้าถึงง่ายด้วย แล้วก็เข้าถึงได้ ทุกชนชั้นเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ เป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะครับทำให้ผู้ที่ ไม่คิดที่จะโดดเข้ามาตลาดคริปโตก็ได้โดดเข้ามา แล้วก็ได้มาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้มาสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆนะครับ มันเป็นการที่กระตุ้นและเป็นโรงเรียนห้องเรียนดีกว่า เป็นห้องเรียนห้องใหม่ สำหรับคนที่คิดว่าโลกคริปโตมันไกลตัวนะครับ และได้ศึกษาและได้แบ่งปันความรู้กันนะครับ ผมว่ามันมีอะไรดีๆหลายๆอย่างนะครับ แฝงไว้ในเหรียญ Luna Classic นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ มันให้ทั้งความรู้ ให้ทั้งความอดทนอดกลั้นเรานะครับ ให้แนวคิด ให้ความฝัน ให้ความสุขนะครับ แล้วก็ให้ทั้งความกังวลใจ ดีใจ เสียใจ อยู่ในตัวของมันนะครับ และสิ่งที่ดีสุดคือให้ความรู้นะครับ สำหรับคนที่ ไม่เคย คิดจะเข้ามาตลาดคริปโตก็ได้เข้ามา นี่จุดนี้ที่ผมมองนะ แต่จุดใครจะมองจุดอื่นยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันดูนะครับ ว่ามุมมองของเพื่อนๆพี่ๆกับการล่มสลายของ Luna Classic มาจนถึงทุกวันนี้ให้อะไรกับเราบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์กันมา ผมอยากจะรู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆคิด ยังไงกับเหรียญ Luna Classic ที่ล่มสลายแล้วมาถึงทุกวันนี้ได้ ให้อะไรกับเรา ให้อะไรกับชีวิตเราบ้าง และเราได้สิ่งดีๆอะไรจากเหรียญ Luna Classic บ้างนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ ลอง ผมก็อยาก จะรู้นะครับว่าพี่ๆเพื่อนๆคิดยังไง แล้วก็ลองไปพูดไปคุยแลกเปลี่ยนกันในไลน์กลุ่ม Luna Classic ได้นะครับ LUNC Thailand นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ช่องนะครับ เข้าฟรีไม่มีรายเดือนนะครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เสียเงินค่าอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเน็ตก็ จะเติม ดูBitkub ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ และตอนนี้นะครับอินเทอร์เน็ตของเราก็เริ่มพัฒนาขึ้นนะครับ ก็มี AIS นะครับมาติดต่อ ตอนนี้ผมใช้ 3BB AIS ก็เห็นพนักงานว่าเขา จะดำเนินกิจการต่อจาก 3BB ภายในสิ้นปีนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนชื่อ ผมยังไม่รู้จะเปลี่ยนชื่อไหมนะครับ ก็เหมือนว่าเป็นการซื้อกิจการกันหรือยังไง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ติดต่อไปแล้วนะครับ ของ AIS ก็ติดต่อ ไว้วันนี้ก็ติดต่อว่า500/500 เมตร เอ้ย <laughs> ขออภัยครับ เม็ด <laughs> ถั่วเขียวนะครับ ก็ประมาณว่า500 เมกนะครับ ก็คือดาวน์โหลด500 เมก ดาวน์โหลดอัปโหลด500 เมกในราคา299แล้วก็แถมเน็ตซิมให้อีก1ซิมนะครับไว้ใช้ในข้างนอก10 จิกนะครับ ผมก็เลยมองว่ามันคุ้มนะครับ ก็เลยคิดว่า ติดต่อไปแล้วครับ ก็รอว่าถ้ามีสายมาก็จะเปลี่ยนจาก 3BB เป็น AIS ดูนะครับ ว่าจะแรงจริงไหมนะอ้าวมาโปรโมทขายให้เขาซะเฉยนะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ พูดแบบเพลินนะครับเพลิน ก็เลยมองว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเปลี่ยนนะครับบนโลกใบนี้เปลี่ยนไวมากเปลี่ยนเร็วมากนะเปลี่ยนจนแบบเราตั้งตัวไม่ทันแม้แต่คำพูดผมเองอ่ะผมยัง ไปแบบตั้งตัวไม่ทันไปพูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตไปนู่นนะครับจากกลุ่มนะครับ ไปได้นะครับยังว่านะครับ สนุกคุยสนุกเมาน้ำลายตัวเองนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ฟังไว้ขำๆนะครับอย่าไปซีเรียสในคำพูดผมอย่าไปเก็บไปคิดไปฝันไปนอนนะครับคิดว่า เราได้ฟังเรื่องคลายเครียดก่อนนอนนะครับไม่มีหลักการอะไรไม่มีสาระอะไรมีคำพูดที่แบบฟังแล้วให้อมยิ้มได้แค่นี้พอนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆเครียดกับเหรียญลูน่าคลาสสิกจนเกินไปนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเครียดกับเหรียญจนเกินไปจน เรามุ่งหวังว่ามันจะเป็นมันต้องเป็นมันต้องได้มันต้องใช่นะครับ จะทำให้ความคิดของเรามืด และเราจะคิดอะไรไม่ออกเราจะวางแผนการอะไรไม่ออกนะครับก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมยังไม่ขายนะครับและก็ซื้อเก็บอย่างเดียวนะครับ เพราะช่วงนี้ขายไม่ได้เล่นสั้นไม่ได้เล่นสั้นมีโอกาส ขายหมู นะครับขายหมูแล้วไปซื้อหมูแพงอีกนะครับมันกลายเป็น ซื้อถูก ซื้อแพงขายถูกนะครับ มันจะเข้าตำรานี้ตลอดนะครับช่วงนี้เลย ผมเลยไม่เล่นนะครับก็ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆพี่ๆคิดเหมือนกันไหมนะครับถ้าเล่นก็โปรดระมัดระวังนะครับผมบอกเลยว่าซื้อแพงขายถูกแน่นะครับ ถ้าโดดเล่นสั้นตอนนี้ไม่ดูนะครับผมพูดได้เลยว่า ไม่สมควรที่จะเล่นสั้นเลยณตอนนี้นะครับเพราะอันตรายมากนะครับเพราะเราตั้งออเดอร์ขายปุ๊บเราจะโดนออเดอร์ใหญ่ขวางหน้าแล้วเราจะไม่สามารถขายได้หรือเราไม่สามารถที่จะซื้อกลับได้ในราคาที่เราตั้งไว้นะครับนี่แหละครับที่เราจะทำให้เรา ซื้อถูก ซื้อแพงขายถูกนะครับ ก็เลยผมเลยมองว่ายังไม่เล่นสั้นนะครับซื้อเก็บตุนไว้ รอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนแล้วค่อยว่ากันและแต่ว่าเจนจะเป็นยังไงถ้าเป็นแบบนี้อีกก็ซื้อเก็บอีกไม่ขายครับ ถือว่าเราเป็นเงินเย็นนั่งมองเงินทุนที่ฝากไว้นะครับกินดอกยังไงก็ได้ดอกมากกว่าธนาคาร แต่ถ้าหายไปก็ถือว่าเราทำบัญชีธนาคารและทำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเราหายทั้งหมด แบบนี้ดีกว่านะครับไม่ซีเรียสกับมันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลงทุนก็โปรดระมัดระวังนะครับ จงอย่าเชื่อผมนะครับให้เชื่อมั่นในตัวเองนะครับเพราะเงิน พี่ๆเพื่อนๆหากันมาเองนะครับเหนื่อยนะครับกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะครับ จงใช้ ให้คุ้ม และให้สบายใจที่ตัวเราอยากจะใช้เงินจำนวนนั้นนะครับ ว่าใช้แล้วเรามีความสุข เราเสียมันได้โดยที่เราไม่เป็นทุกข์นะครับ ก็สามารถจะลงทุนกับเหรียญได้แต่ถ้า ทำไม่ได้อย่านะครับ ออกจากวงการนี้เลยดีกว่านะครับ แล้วก็หาแหล่งลงทุนใหม่นะครับ เพราะบอกได้เลยว่าโลกคริปโตโหดร้ายกว่าที่เพื่อนๆพี่ๆคิดไว้เยอะนะครับ ไม่มีคำว่าปราณีบนตลาดคริปโตนะครับจำคำผมไว้ได้เลยนะครับว่าไม่มีคำว่าปราณีสำหรับตลาดคริปโต และไม่มีคำว่าดีใจเสียใจบนตลาดคริปโตนะครับ ตลาดคริปโตไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแต่เพียงเราเท่านั้นที่จะรับรู้อารมณ์นั้นนะครับ ว่าเราจะโดนอารมณ์ไหนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์ คลิปวิดีโอทุกคลิปก็ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะครับ นอกจากคำพูดคำเดียวว่าขอบคุณแล้วก็ขอบคุณนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไลน์กลุ่มไว้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ นอนหลับฝันดีพรุ่งนี้เช้าตื่นมา 50 ตังค์ครับ สวัสดีครับ